สวัสดีครับผมบิลลี่ ภัทรชนนท์ครับ ผม seng_wichai ครับ ตอนนั้นนะผมได้มีโอกาสไป cast ซีรีส์แล้วก็เมื่อประมาณปีแล้วแล้วก็ได้ ใช่เข้าไป ได้เข้าคู่กันสองคนครับได้เข้าไปใน cast แล้วก็ได้ cast กันไปปุ๊บแล้วก็จนมาถึงวันนี้ผ่านไปประมาณปีกว่าปี ได้กลับมาเจอกันได้มาเล่นกันผมก็แบบเฮ้ยทำไมมันแบบ ใช่ผมก็เห็นคุณ
จำได้ไหมเราเคยพบกัน แต่ว่าฉันเองไม่กล้าบอกมันออกไป
Oh my god.
มีบางคำข้างในหัวใจ จะบอกได้ไหมถ้าหากวันนี้ขอถามเธอ อยากจะรู้จัก กับเธอจะได้ไหม อยากมาหาเธอ ฉันควรทำอย่างไร รอยยิ้มของเธอ ขอฉันจะได้ไหม จะเก็บเอาไว้เวลาที่ฉันคิดถึงเธอ อยากจะเจอเธอทุกวันเพราะคิดถึงเธอทุกวันอยากจะหยุดเวลาเอาไว้ที่ตรงนั้น ช่วงเวลาที่แสนดีช่วงนาทีที่เรานั้นได้อยู่ใกล้ๆกันเธอไว้ฉันมีความสุข วันที่เราไม่ได้พบกัน ภาพเธอนั้นยังคงชัดเจนไม่ไปไหน มีแค่เธอข้างในหัวใจ อยากจะรู้จัก กับเธอจะได้ไหม อยากมาหาเธอ ฉันควรทำอย่างไร รอยยิ้มของเธอ ขอฉันจะได้ไหม จะเก็บเอาไว้เวลาที่ฉันคิดถึงเธอ
หลังจากนี้ ไม่มีใครแอบหลงรักใครแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ เรารักกันแล้วนะ
ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยมี ตื่นเช้ากว่าวันไหน สดใสกว่าทุกวัน ต้นไม้และลำธาร ดูสดใสไม่สนเธอ ช่วยยิ้มไปหนึ่งที ยิ้มให้โลกนี้ที่กำลังเกิดเป็นเธอ ฉันได้เจอวันเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนแต่เธอยังเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่ในใจ ฉัน เธอไม่ต้องทำทรงและใส ว่าการเวลาจะทำให้ใจของฉันเปลี่ยนผันยังไงก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในนั้น หัวใจ ฉันขอแค่เธอโปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคย
ใครไม่รู้ฮะชอบทักมาในไลน์ผมนี่แหละ วิชัยทำอะไรอยู่ว่างไหม
ส่งวันนี้อ่านวันไหน ไม่คือผมรู้นิสัยของวิชัยก็คือ เวลาเขาไลน์ปุ๊บแล้วเขาก็จะทิ้งระเบิดไว้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิดปุ๊บโยน
พี่เขาอะมีความ cool เหมือนแบบฮัสกี้ไซบีเรียนเนี่ยข้างนอกมันจะดูเท่มันเท่ผมรู้สึกแววตาอะไรทุกอย่างมันเท่แต่พอเราแบบอยู่กับมากเกินไปพอสนิทปุ๊บมันซนมันซนมันวิ่งเล่น
เจอน้องเขาครั้งแรกก็แอบมีความสุขุมนะ แอบมีความแบบว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ดูแบบเรียบร้อยแบบเรียบร้อยอะแบบ ครับพี่น้องจะอายุเท่านี้แต่รู้สึกว่า mindset เขาโตโตกว่าอายุครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้แบบเปิดเนี่ยรับเขาเข้ามาอยู่ด้วยกัน เชื่อใจเป็น friend เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่ไว้ใจกันและกันมาก คุยกับคนที่ไว้ใจอ่ะคุยไปเรื่อย แค่แบบเศร้าก็บอกท้อก็บอกมีความสุขก็บอกแค่นั้นเองเป็น partner ที่ เป็นครอบครัวเลยเป็นครอบครัวที่คุยด้วยกันได้ตลอด
การที่คนสองคนเนี่ยจะมาทำงานด้วยกันตลอดเวลาแล้ว มันจะโอเคหรอ มันต้องมีบางเรื่องที่มันไม่โอเคกันสิ แต่พอเราเจอพี่บิลลี่เรารู้สึกว่ามันคือการใช้ชีวิตการสนุกไปด้วยกัน การหัวเราะร้องไห้ผ่านทุกข์ผ่านสุขไปด้วยกัน
มีคนที่อยู่บนโลกเป็นล้านแต่ก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในใจเท่านั้น Oh baby oh คนดี และฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยนรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบนฟ้าแสนไกล รักเธอได้มากกว่านั้นถ้าหากยังไม่รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไรคิดถึงทุกลม หายใจ และมีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ ฉันไม่เคยที่จะ และฉันขอให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าฉันรักเธอจนหมดหัวใจ ขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน